ไปดูความเคลื่อนไหวระหว่างรัสเซียและยูเครน ตอนนี้มีสี่แคว้นของยูเครนเริ่มลงประชามติกันแล้ว แต่ยังไม่เสร็จสิ้นนะคะ อยู่ในช่วงที่เพิ่งเริ่มต้นค่ะ สี่แคว้นที่ว่านี้นะคะ ก็คือแคว้นโดเนตสก์ ลูฮันสก์ เคอร์ซอน และซาโปริเซีย เริ่มลงประชามติที่จะผนวกดินแดนเข้ากับรัสเซีย ท่ามกลางการประณามจากพันธมิตรชาติตะวันตกนะคะ สาธารณรัฐโดเนตสก์และลูฮันสก์รวมถึงพื้นที่ที่ควบคุมของรัสเซียในภูมิภาคซาโปริเซียและเคอร์ซอนของยูเครน เริ่มลงประชามติจะใช้เวลา ห้า วัน ก็คือจนถึงวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ในการลงประชามติว่าจะผนวกดินแดนเข้ากับรัสเซียหรือไม่ ส่วนโดเนตสก์และลูฮันสก์นั้นได้แยกตัวออกจากยูเครนหลังการรัฐประหารปี สองพันสิบสี่ ได้ไม่นานค่ะ รัสเซียก็ให้การยอมรับว่าเป็นรัฐอิสระไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองส่วนภูมิภาคซาโปริเซียและเคอร์ซอนก็อยู่ในการควบคุมของรัสเซียนะคะ หลังจากที่รัสเซียมีปฏิบัติการทางทหารกับยูเครน ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของความขัดแย้งเนี่ยนะคะ แล้วก็ดินแดนเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะพูดภาษารัสเซีย มีพรมแดนติดกับรัสเซีย และมีความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ร่วมกันกับรัสเซียมาก่อน สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานการให้สัมภาษณ์ของชาวสาธารณรัฐโดเนตสก์และลูฮันสก์ที่อาศัยอยู่ที่มอสโกนะคะแล้วเขาเนี่ยก็ไปร่วมลงประชามติ มีศาสตราจารย์หญิงคนหนึ่งเนี่ยเธอก็บอกว่าพวกเรากำลังจะได้กลับไปบ้านเกิด สิ่งที่ทำเนี่ยก็ทำให้มั่นใจว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น มีความมั่นคงสงบสุขจะตามมา เพราะว่ารัสเซียจะคอยอยู่หลังพวกเรา ขณะที่ชายชาวลูฮันส์อีกคนหนึ่งบอกว่าเราเบื่อรัฐบาลยูเครน พวกเขาพยายามโจมตีเรา แสดงเห็นว่ารัสเซียชั่วร้าย แต่รัสเซียกลับทำตรงกันข้ามที่พยายามต่อต้านและไม่ทำให้ผู้คนต้องตาย นั่นคือที่มาของการมาลงประชามติ เพราะเราต้องการอยู่กับรัสเซีย สำนักข่าวแทสของรัสเซียนั้นรายงานว่ากระบวนการลงประชามติครั้งนี้ มีกำหนดเวลาที่สั้นนะคะ แล้วก็ขาดอุปกรณ์เทคนิคต่างๆ เพราะฉะนั้นทางการก็เลยตัดสินใจไม่ลงคะแนนเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์ แต่ว่าให้ใช้บัตรลงคะแนนเป็นกระดาษแบบดั้งเดิม ขณะที่ในทั่วไปของประเทศรัสเซียผู้คนก็ออกมารวมตัวกันสนับสนุนการลงประชามติด้วยนะคะ ผลการลงประชามติคาดว่าจะเริ่มรายงานครั้งแรกตั้งแต่วันพุธหน้าเป็นต้นไปค่ะ ทีนี้ยูเครนก็แน่นอนออกมาประกาศแล้วว่าจะไม่ยอมรับการลงคะแนนเสียงนี้ ทีนี้ไปที่ฝั่งยูเครนนะคะ ประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนก็บอกว่าตอนนี้กองทัพรัสเซียใช้โดรนที่ผลิตโดยอิหร่านเพื่อการสู้รบในสมรภูมิยูเครนเรื่องนี้ส่งผลกระทบกับการขับเคลื่อนนโยบายทางการทูตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วก็นับตั้งแต่สงครามเกิดขึ้น ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ กองทัพยูเครนเนี่ยยิงโดรนอิหร่านไปแล้ว แปด ลำ ขณะที่กระทรวงต่างประเทศยูเครนก็ประกาศเพิกถอนสิทธิทางการทูตของเอกอัครราชทูตอิหร่าน และลดจำนวนเจ้าหน้าที่การทูตของสถานทูตอิหร่านประจำกรุงเคียฟด้วย ความเคลื่อนไหวทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากกองทัพยูเครนยืนยันว่ามีการยิงโดรนกามิกาเซ่ชาเฮดหนึ่งสามหกได้สี่ลำเหนือเมืองท่าโอเดซ่านะคะ ซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ในการขัดแย้งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา สื่อท้องถิ่นเองก็รายงานเพิ่มเติมว่ากองทัพอากาศยูเครนยิงโดรนโมฮาเจอร์หกของอิหร่าน ที่บินเข้ามาในเขตน่านฟ้าของประเทศได้เป็นครั้งแรกอีกด้วยค่ะ
คุณผู้ชมมาดูเรื่องปัญหาวิกฤตด้านพลังงานในสหภาพยุโรปกันบ้างนะคะ
ค่ะ
คือปัญหานี้ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่แล้วก็ตอนนี้เองมีผู้เชี่ยวชาญออกมาเตือนว่าปัญหาเรื่องพลังงานนี่ค่ะอาจจะทำให้ประเทศสมาชิกเนี่ยเกิดปัญหาแล้วก็นำไปสู่ความแตกแยกก็ได้นายฟาทิสไบรอลผู้อำนวยการสำนักงานพลังงานระหว่างประเทศหรือ ไอ อี เอ ให้สัมภาษณ์กับทาง Financial Times ของอังกฤษนะคะบอกว่ากำลังกังวลว่าสถานการณ์ภาคตะวันตกที่ป่าเถื่อนจะเกิดขึ้นในกลุ่มประเทศต่างๆของสหภาพยุโรปเพราะพวกเขาอาจจำกัดการส่งออกพลังงานไปยังประเทศเพื่อนบ้านเพื่อปกป้องพลังงานภายในประเทศของตัวเองไบโรก็ลงรายละเอียดในเรื่องนี้นะคะว่าความหมายในเรื่องนี้คือจะเลวร้ายมากกว่าแค่เรื่องพลังงานกับเศรษฐกิจแต่จะเลวร้ายมากในแง่ทางการเมืองด้วยถ้าเกิดว่าสหภาพยุโรปล้มเหลวในการทดสอบเรื่องพลังงานผลกระทบที่เกิดก็จะไปไกลกว่าแค่เรื่องของพลังงานซึ่งตอนนี้นะคะเขาสะท้อนว่าสหภาพยุโรปเนี่ยเผชิญกับสองสถานการณ์หนึ่งก็คือสหภาพยุโรปและประเทศสมาชิกจะทำงานเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและช่วยเหลือซึ่งกันและกันแต่ว่าอีกสถานการณ์หนึ่งก็คือหรือว่าจะทำเพื่อประเทศของตัวเองและละทิ้งเรื่องความสามัคคีซึ่งเป็นค่านิยมพื้นฐานของสหภาพยุโรปซึ่งเรื่องนี้แหละค่ะจะนำมาถึงการสูญเสียภาพลักษณ์ความสามัคคีของสหภาพยุโรปในทั่วโลกนะคะแล้วก็ตามข้อมูลเนี่ยก็คือว่าสหภาพยุโรปเผชิญกับวิกฤตด้านพลังงานโดยราคาก๊าซธรรมชาติพุ่งขึ้นที่จุดสูงสุด สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะเพราะว่ามีการจัดส่งก๊าซของรัสเซียลดน้อยลงท่ามกลางการคว่ำบาตรที่สหภาพยุโรปกำหนดให้รัสเซียประเทศสมาชิกต้องเร่งหาพลังงานทางเลือกอื่นๆนะคะอันนี้ก็เลยทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นมาแล้วก็ทางผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็ออกมาเรียกว่าแสดงความกังวลว่ามัน
ค่ะ
เกิดปัญหาที่นำพาไปสู่ปัญหาทางการเมืองและก็สมาชิกในกลุ่มสหภาพยุโรปเนี่ยอาจจะแบบแตกคอกันก็เป็นได้
อืมใช่ เพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้จะหน้าหนาวแล้วนะคะเขาก็ต้องใช้พลังงานเยอะแล้วหลายๆประเทศเนี่ยประชาชนเองก็เริ่มจะทนไม่ไหวเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าราคาพลังงานมันพุ่งสูงขึ้นนะคะ
ใช่
ไปดูการพบกันของรัฐมนตรีต่างประเทศทั้งจีนและสหรัฐอเมริกา แน่นอนว่าประเด็นที่ถูกหยิบยกมาพูดคุยกันนั้นก็คือเรื่องสถานการณ์ในไต้หวันนั่นเองค่ะ การพบกันระหว่างหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศของประเทศจีนและแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกานะคะเกิดขึ้นในการประชุมนอกรอบการประชุมของสมัชชาใหญ่แห่งแห่งสหประชาชาติสมัยที่ เจ็ดสิบเจ็ด ที่นิวยอร์ก อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่จะผ่อนคลายความตึงเครียดนะคะ แต่ว่าการพบกันครั้งนี้เนี่ยไปดูเนื้อหาแล้วมันก็ไม่ค่อยจะผ่อนคลายสักเท่าไหร่ เพราะว่าบลิงเคนก็ได้รับการกล่าวว่าสหรัฐเนี่ยกำลังพยายามบ่อนทำลายอธิปไตย คือนายหวังเนี่ยได้กล่าวกับบลิงเคนว่าแบบนี้ แล้วก็กำลังพยายามที่จะทำลายบูรณภาพแห่งดินแดนของจีนเหนือไต้หวัน ความสัมพันธ์ของจีนและสหรัฐตอนนี้นายหวังอี้บอกว่าอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ เป็นเรื่องจำเป็นของทั้งสองฝ่ายที่ต้องมีทัศนคติในแง่ของการรับผิดชอบต่อโลก ประวัติศาสตร์และประชาชนของทั้งสองประเทศ โดยต้องมีการดำเนินการไปในแนวทางที่ถูกต้องเพื่อสมานฉันท์ระหว่างสองประเทศใหญ่แล้วก็ทำงานร่วมกันนะคะ หวังอี้เนี่ยเน้นย้ำถึงความเคลื่อนไหวล่าสุดของสหรัฐบอกว่ามีความผิดพลาด นายหวังเนี่ยได้เน้นในจุดยืนว่าไต้หวันนี่แหละค่ะคือแก่นของผลประโยชน์หลักของจีน และเป็นสิ่งสำคัญในจิตใจของชาวจีน ภารกิจของจีนคือปกป้องอธิปไตยของชาติและบูรณภาพแห่งดินแดน คือจีนเนี่ยจะไม่คลุมเครือเลยกับภารกิจนี้ชัดเจนว่าไต้หวันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเขา และการพบกันของทั้งคู่คุยกันสักประมาณ เก้าสิบ นาที อันนี้ก็จะเน้นไปที่เรื่องไต้หวันอย่างตรงไปตรงมา ถ้าย้อนไปสักนิดหนึ่งค่ะท่านผู้ชมคะก่อนหน้านี้ทั้งสองคนเนี่ยพบกันที่เกาะบาหลีของอินโดนีเซียเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคม ในครั้งนั้นนะคะก็พูดคุยกันในแง่บวกเพื่อความมั่นคงที่มากขึ้น แต่ปรากฏว่าผ่านไปหนึ่งเดือนเองค่ะ แนนซี่เพโลซีประธานสภาสหรัฐไปเยือนไต้หวันทำให้จีนไม่พอใจ จนมีการซ้อมรบครั้งใหญ่รอบเกาะไต้หวัน และไม่นานมานี้ค่ะประธานาธิบดีโจไบเดนก็ประกาศผ่านรายการ sixty minutes ว่ากองกำลังสหรัฐจะปกป้องไต้หวันจากการรุกรานของจีนอีกด้วยค่ะ
นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวในต่างประเทศนะคะคุณผู้ชม